ข้าวออกละ ข้าวออกรวงละพี่น้อง ข้าวออกรวง ฝนก็บ่ตก ออกแดดออกแน่นิดหน่อย โอ้ย อันนี้ต้นผักแว่น กินกับซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ผักแว่น เด้อพี่น้อง ผักแว่น น้ำก็แห้ง แต่ฝนบ่ตกมานี่ ข้าวก็ออกรวงล่ะ พี่น้อง มาเบิ่งทุ่งนาของเขาเจ้า แถวใกล้บ้าน เบิ่งทุ่งนา บรรยากาศท้องทุ่งนา บางไฮ่ก็ยังบ่ออกรวง บางไฮ่ก็ออกรวง แล้วแต่พันธุ์มัน นี่ข้าวดอบ่จักนี่ ออกไวแท้นี่ สงสัยเป็นข้าวดออยู่ เขาเจ้ามาตัดหญ้า